สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวิตราบุญเลิศ รหัส 136710188 ค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหน่วยสัตว์โลกน่ารักค่ะ ก่อนเราจะไปเรียนรู้กันว่า สัตว์มีกี่ประเภท มีลักษณะอย่างไร ก่อนอื่นคุณครูมีปริศนาคำทายจะมาทายเด็กๆกันนะคะ สัตว์อะไรเอ่ย ตัวใหญ่หนักหนา ใบหูกว้างใหญ่ จมูกยาวไกล เด็กๆรู้จักดี เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัตว์ตัวนี้คือสัตว์อะไรเอ่ย รู้ไหมคะว่าสัตว์อะไร เดี๋ยวครูจะเฉลยแล้วนะคะ นั่นก็คือช้างนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้กันว่าประเภทของสัตว์ สัตว์คือสิ่งมีชีวิตที่เราพบเห็นกันได้ตามบ้าน ตามป่า หรือตามเขา และในหนองน้ำต่างๆ ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดจะมีรูปร่างและลักษณะที่แตกต่างกันไป รวมถึงการกินอยู่ แล้วก็ที่อยู่อาศัย แล้วก็สัตว์จะมีมากมายหลายประเภท ต่อไปก็คือสัตว์น้ำ สัตว์น้ำก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ ก็จะมีเช่นปลา กุ้ง หมึก หอย หรือม้าน้ำเป็นต้น ส่วนสัตว์บกนะคะ ก็จะมีสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม เช่นสุนัข หมา แมว หมู ช้าง เป็นต้นค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัตว์แต่ละชนิดจะแตกต่างกันไป เช่นสัตว์ปีกหรือว่าสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ สัตว์ปีกจะมีเช่นปีก ปาก หรือว่าขา แล้วก็ส่วนสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม เช่นสุนัขก็จะมีใบหู จมูก ปาก แล้วก็หาง แล้วก็ขาค่ะ ส่วนอาหารของสัตว์แต่ละประเภทเด็กๆรู้ไหมคะว่าสัตว์แต่ละประเภทจะรับประทานอาหารที่แตกต่างกันไป ไก่ก็จะทานเป็นรำข้าวหรือข้าวเปลือก ส่วนหมูก็จะทานเป็นอาหารเม็ด หรือว่าพวกผักหญ้า ส่วนปลาก็จะทานเป็นอาหารเม็ดนะคะ เด็กๆรู้ไหมว่าสัตว์อะไรบ้างที่มีอันตรายต่อเรา รู้ไหมคะ สัตว์ที่มีอันตรายต่อเราก็จะมีเช่นพวกเสือโคร่ง สุนัข แล้วก็สัตว์ต่างๆอีกมากมายที่มีพิษเช่นงู เด็กๆควรระมัดระวัง เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าสัตว์แต่ละชนิดหรือสัตว์ตัวนั้นจะมีอารมณ์เช่นไร อาจจะเป็นสัตว์ที่ดุร้ายจะเป็นอันตรายต่อตัวเราได้ ส่วนอาหารของสัตว์ สัตว์แต่ละชนิด จะสามารถกินอาหารได้แตกต่างกันไป แล้วก็เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัตว์แต่ละชนิดก็สามารถเป็นอาหารของเราได้เช่นกัน จะมีสัตว์ที่เป็นอาหารของเราก็คือ หมู ไก่ วัว หรือเป็ด เป็นต้นค่ะ ส่วนสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้เพื่อเป็นความเพลิดเพลินก็จะมีเช่น สุนัข ปลา กระต่ายค่ะ ประโยชน์ของสัตว์ต่อมนุษย์ สัตว์บางชนิดสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้ เช่น ไก่และไข่ไก่ เป็ดและไข่เป็ดค่ะ ค่ะ สัปดาห์นี้เราก็มาเรียนรู้กันในส่วนของเท่านี้ ส่วนต่อไปคุณครูจะ ยกบัตรคำแล้ว บอกเด็กๆว่าสัตว์ตัวนี้มีชื่อภาษาไทยและชื่อภาษาอังกฤษว่าอย่างไร เช่น อันดับแรกนะคะคือ นก ภาษาอังกฤษก็คือ bird ต่อไป ลิง monkey ให้เด็กๆพูดตามด้วยนะคะ ต่อไป ช้าง elephant ต่อไป หมู pig ค่ะ ต่อไปเราจะมาสรุปกันว่าวันนี้เราเรียนอะไรกันไปบ้าง เด็กๆรู้อะไรบ้างคะวันนี้ที่เรียนไป อย่างแรกก็อาจจะเป็น ประเภทของสัตว์และลักษณะใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่า สัตว์มีกี่ประเภท ใช่ค่ะ มี3ประเภทนะคะ ก็จะมีสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ปีกค่ะ แล้วก็ส่วนที่ครูจะเน้นย้ำเป็นสำคัญเลยก็คือ การป้องกัน อันตรายจากสัตว์ต่างๆ ให้เด็กๆระมัดระวังตัวจากสัตว์ต่างๆที่มีพิษ แล้วก็ควรอนุรักษ์สัตว์ที่กำลังใกล้จะสูญพันธุ์ ไม่ควรทำร้ายสัตว์หรือฆ่าทำเป็นอาหาร ในจำพวกที่เป็นสัตว์ที่ ใกล้จะสูญพันธุ์นะคะ ขอบคุณค่ะ